สี่ ซีรีส์เกาหลีคุณภาพเข้าชิงรางวัลใหญ่ที่อเมริกา รางวัล Critics' Choice Award ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ของสหรัฐอเมริกาประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงออกมาแล้ว โดยในสาขาซีรีส์ภาษาต่างประเทศ Best Foreign Language Series ปรากฏว่ามีซีรีส์เกาหลีติดโผทั้งหมดถึง สี่ เรื่องด้วยกันได้แก่ Bargain The Glory Mask Girl Moving โดยทั้งสี่เรื่องนี้ได้เข้าชิงร่วมกับ The Good Mother อิตาลี The Interpreter of Silence เยอรมนี และลูปิน ฝรั่งเศส มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะรางวัลในปีนี้ งานจัดขึ้นวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ลอสแองเจลิส ถ่ายทอดสดทางช่อง The ซี ดับเบิลยู